อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวค่ะ เต้าลิศเนี่ยตัวติดกันกับพี่จีซูตลอดเลยนะคะ เพิ่งมีภาพถ่ายค่ะจากแม่ๆชาวจีนที่ไปรอรับน้องลิซ่าที่สนามบินฮ่องกงปล่อยออกมาค่ะ เรียกว่าพอถึงปุ๊บนะแม่ๆเขาก็ไปรอรับนะคะ แล้วก็อีกภาพหนึ่งค่ะ ก็เป็นบรรยากาศตอนค่ำๆค่ะ หลังจากที่เล่นคอนเสิร์ตรอบแรกที่ฮ่องกงเสร็จแล้วเนี่ย เต้าลิศค่ะมีการควงพี่จีซูออกไปดินเนอร์กัน2คนอีกด้วยนะคะ ไปไหนเนี่ยก็หนีบกันไปแบบแพ็คคู่ตลอดนะคะ หาของกินอร่อยๆค่ะ เอาแรงกันอีกแล้วนะสำหรับคู่นี้ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆค่ะ เห็นว่าทางบุลการีนะคะ เสียใจมากๆนะ ตั้งใจจริงๆค่ะ ที่จะจัด display สวยๆค่ะ นาฬิกากับดอกไม้เอลเดอร์ไวท์นะคะ ที่น้องลิซ่าเป็นคนออกแบบ ตั้งใจจะเอาไปโชว์ที่หน้าร้านสวยๆ เพื่อที่จะโปรโมทค่ะ เห็นว่าวางแผนกันไว้อย่างดิบดีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ขายหมดโซเอาเกลี้ยงไปแล้วนะคะ ก็อย่างว่านะคะ ทำออกมาเพียงแค่ 1,000 เรือนเท่านั้นใช่ไหม มันน้อยเกินไปค่ะ มันก็เลยไม่พอขายค่ะ ตอนนี้ค่ะ ยอดจองยอดขายเนี่ยเพียงวันเดียวนะคะ ก็ขายเกลี้ยงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็น่าสงสารฝ่ายโปรโมทของเขาอยู่เหมือนกันนะคะ อุตส่าห์วางแผนไว้อย่างดิบดีค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ทันที่จะโชว์นะ ของมันก็ขายหมดไปแล้วนะคะ น่าเอ็นดูจริงๆค่ะ สำหรับบลิงค์นะก็ช็อปไวมากเหลือเกินนะคะ เรือนนึงเนี่ยประมาณ 200,000 กว่าได้นะ บุลการีค่ะทำออกมาเพียงแค่1,000 เรือนเนาะก็รับทรัพย์ไปแล้วค่ะ รวมมูลค่าเนี่ยกว่า 200 ล้านบาทกันเลยทีเดียว น่าทึ่งมากๆนะคะ แต่ว่านาฬิกาเรือนนี้ก็สวยมากจริงๆค่ะ น้องลิซ่าร่วมออกแบบนะคะ เห็นว่าตรงกลางเนี่ยเป็นดอกไม้ที่ชื่อว่า Edelweiss นะคะ ก็เป็นดอกไม้ที่น้องลิซ่าชอบค่ะ แล้วก็ยังมีการสลักตัว L นะคะ ตามชื่อของน้องลิซ่าอีกด้วย เรือนนี้พิเศษมากจริงๆแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารนะมาฝากนะคะ เดี๋ยวตามรอดูนะคอนเสิร์ตที่ฮ่องกงค่ะ วันนี้เป็นรอบที่ 3 นะวันสุดท้ายแล้วนะคะ รวดเร็วมากเลยเนาะ3 วัน 3 รอบติดๆกันค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นพวกเธอก็จะบินกลับที่เกาหลีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยๆตามดูกันไปค่ะคุณผู้ชม แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า